การตกปลากระเบนชายฝั่งเบื้องต้น ปลากระเบนคือปลากระดูกอ่อนจำพวกหนึ่งเช่นเดียวกับฉลาม มีประมาณ 400 ชนิด พบได้ทั้งน้ำจืดสนิท น้ำกร่อยและทะเล มีรูปร่างแบนราบ ครีบทั้งหมดอยู่ชิดติดกับลำตัวด้านข้าง มีท่อน้ำออกหนึ่งคู่อยู่ด้านหลังของหัว ซึ่งทำหน้าที่ให้น้ำผ่าน เพื่อไหลเวียนผ่านเหงือก ช่วยในการหายใจ หางยาวคล้ายแส้ มีเงี่ยงแหลมคม และมีพิษบริเวณโคนหาง 1-2 ชิ้น ซึ่งหากเมื่อหักไปแล้วก็สามารถงอกใหม่ได้ นักตกปลาเมื่อตกได้จึงควรระวังเงี่ยงพิษนี้ด้วย โดยปลากระเบนหากินบริเวณพื้นน้ำ ในปากไม่มีฟันแหลมคมเหมือนปลาฉลาม ดังนั้นการกินอาหารจึงค่อยเป็นค่อยไป ด้วยการเคี้ยวอย่างช้าๆ ซึ่งอาหารส่วนมากก็ได้แก่ หอย กุ้ง ปู หรือปลาขนาดเล็กตามพื้นน้ำเป็นส่วนใหญ่ โดยแนวทางการตกปลากระเบนนี้นั้น ขอกล่าวถึงการตกปลากระเบนทะเลชายฝั่งหรือกระเบนน้ำเค็มนะครับ เพราะกระเบนน้ำจืดน้ำกร่อยในหลาย ๆ ชนิดนั้น ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แล้ว ไม่ว่าจะกระเบนเจ้าพระยาหรือราหูน้ำจืด ปลากระเบนลายเสือหรือลายหินอ่อน ปลากระเบนลาว ปลากระเบนแม่กลอง ปลากระเบนขาวเป็นต้น อุปกรณ์ที่ใช้ในการตกปลากระเบนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรตายตัว แต่ก็ควรเป็นชุดอุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงระดับหนึ่ง เพราะปลากระเบนชายฝั่งตัวแบนๆที่เราเห็นนั้น มันก็คือจานบินดีๆนี่เอง แถมยังชอบกบดานในโคลนหรือทรายอีกด้วย โดยอุปกรณ์ในการตกปลาชายฝั่งนั้น นิยมใช้คัน 10 ฟุตขึ้นไปจนถึง 15 ฟุต หรือมากกว่านี้เพื่อช่วยในการส่งเหยื่อให้ได้ระยะมากที่สุด เพราะการตกปลาชายหาดชายฝั่งทะเล เรื่องระยะสำคัญมาก ปลาส่วนใหญ่จะกินค่อนข้างไกล และจำเป็นต้องตีให้พ้นแนวคลื่น แนวหิน ซึ่งการเลือกคันก็จะดูจากแหล่งหมายที่ปลาอาศัยอยู่เป็นหลัก รอกที่ใช้ก็ตั้งแต่เบอร์ 4,000 ไปจนถึง 15,000 สายที่ใช้จะเป็นสาย N 15-30 ปอนด์หรือสาย PE ตั้งแต่ PE 1-4 โดยเลือกหน้าตัดที่เหมาะสมกับรอก เพื่อช่วยในระยะการตีไกล ตะกั่วที่ใช้ก็ดูจากความแรงน้ำ ลม และจุดหมายการตี ก็ประมาณ 80 กรัมถึง 1 ขีด แต่ถ้ามีลมก็อาจเพิ่มไปจนถึง 2-3 ขีด สายหน้าเป็นสาย shock lead 40-80 ปอนด์หรือสายสลิง บางท่านก็ใช้ร่วมกัน คือใช้สายชอล์กยาวประมาณ 60 เซนติเมตรต่อสลิงยาวประมาณ 20 เซนเพื่อช่วยในความพริ้วไหว ตาเบ็ดประมาณเบอร์ 15-18 หรือเบ็ดก้านยาวประมาณเบอร์ 1O ไปจนถึง 3O โดยอุปกรณ์ที่กล่าวมานี้นั้นเป็นเพียงแนวทางพื้นฐานเบื้องต้นในการตกกระเบนชายฝั่งนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม เหยื่อที่ใช้ตกปลากระเบนชายฝั่งนั้น สามารถใช้ได้ทั้งเหยื่อเป็นและเหยื่อตาย เช่นหมึก ปลาทู ปลากระบอก ปลาทราย ปลาแดง ปลาขนาดเล็กต่างๆ กุ้ง หอย ปู เพรียงทรายเป็นต้น จะสดหรือจะตายก็ได้ โดยเหยื่อเป็นก็เกี่ยวเบ็ด 1-2 ตัว เหยื่อตายก็เช่นกัน จะเกี่ยวทั้งตัวหรือแต่ครึ่งหรือจะหั่นแล่เป็นชิ้นก็ได้ แต่หากปลาเล็กเยอะจะมากวนกินเหยื่อหมดได้ หมายตกปลากระเบนชายฝั่งก็ตามชายหาด ชายฝั่งโขดหิน ท่าเทียบเรือ สะพาน สะพานปลา ต่อหม้อเป็นต้น การตก รูปแบบการตกปลากระเบนจะนิยมการตกแบบหน้าดิน เพราะปลากระเบนนั้นหากินในระดับหน้าดินพื้นทราย โดยการว่ายหาเหยื่อตามพื้นโคลนทรายนั่นเอง การตกนั้นก็จะตีเหยื่อไปยังจุดหมายที่คาดว่ามันอาศัยหรือเข้ามาหากิน หรือหากชายหาดนั้นตื้น ระยะที่ปลาอยู่ไกล ก็อาจต้องลุยลงน้ำไปหาระยะตีเหยื่อให้ถึงจุดหมาย ถึงจะมีโอกาสได้ตัวมัน จากนั้นก็มาวางคันหรือตั้งคันรอ ปรับเบรกให้สายออกได้แบบหนืดๆไม่อ่อนมาก เพราะปลากระเบนกินไม่ลีลาเหยื่อเข้าปากมันจะพาวิ่งอย่างเดียวอยู่แล้ว เมื่อปลากินปลายคันโค้งงอ รอกกรีดเสียงบาดหูไม่หยุดไม่แผ่วก็คาดการณ์ได้ว่าเป็นปลากระเบนแน่นอน ให้ตั้งคันสู้ เก็บสายเข้ารอกทุกครั้งที่มีโอกาส หากตัวไม่ใหญ่มากก็อาจสู้เข้าได้ไหวแต่หากสายใหญ่หากปล่อยมันกบดานอุบโคลนอุบทรายก็จะเอาตัวขึ้นยากมาก ซึ่งหลายๆ ครั้งที่เอามันไม่ขึ้นก็ต้องตัดสายทิ้ง การแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือการดีดสายให้มันเจ็บ แล้วมันจะยอมออกตัวอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้นักตกปลาหลายๆ ท่านจึงไม่นิยมตกปลากระเบน เพราะเสียเวลาในการตก โดยเฉพาะทริปออกเรือตกปลาที่มีค่าใช้จ่าย หากเจอ big size ต้องมาผลัดกันวัดเป็นชั่วโมง ก็ทำให้เสียโอกาสเสียเวลาตกปลาชนิดอื่นที่อยากเจอหรือต้องการมากกว่านั่นเอง เมนู ปลากระเบนเป็นปลาเนื้อเยอะอร่อยทำเมนูได้หลากหลายทั้งปิ้ง ย่าง ทอด ผัดเผ็ด ผัดฉ่า นึ่ง ยำ เป็นต้น ครับ ปลากระเบนก็ถือเป็นหนึ่ง trophy ของนักตกปลา และยังเป็นหนึ่งในปลาที่มีอันตราย มีพิษจากเงี่ยงบริเวณโคนหางของมัน ตกได้ต้องระมัดระวัง มีสติ ตัดเงี่ยงมันออกก่อนก็ยิ่งดี สตีฟ เออร์วิน ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ป่าชาวออสเตรเลีย โดยเฉพาะกับจระเข้ก็ยังพลาดท่าจบชีวิตเพราะเงี่ยงพิษของปลากระเบนมาแล้ว ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ